ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าแม้ว่าจะมีปัจจัยเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางมาเป็นปัจจัยประคับประคองราคานะครับ แต่เนื่องจากพอราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อเริ่มพุ่งขึ้นตามนะครับ เราเริ่มเห็นกระแสการปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐลดลงนะครับ จาก สาม ครั้งเหลือ สอง ครั้ง ล่าสุดเช็คเลยครับ เช้าวันนี้โปรแกรม Fed Watch ทู พบว่าจากปัจจุบันจนถึงสิ้นปีนี้ก็คือเดือนธันวาคม เฟดจะเหลือลดดอกเบี้ยเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า basis point เท่านั้น ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันราคาทองคำให้ขยับหรือให้ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ แม้ว่าเกิดความรุนแรงในตะวันออกกลาง แม้ว่าเกิดสถานการณ์ความตึงเครียด เอ่อ ในรัสเซียกับยูเครน แต่เราก็มองว่าถ้าเฟดจะลดดอกเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ย ทองคำอาจจะขึ้นไปได้แค่ สองพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐาน ขึ้นอยู่กับนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ในกรณีที่เกิดภาวะความตึงเครียดระหว่างประเทศ ในภาวะที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ เรามองว่าในระยะถัดๆไป หรือในระยะยาวนะครับ การปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปีหน้าเนี่ยหรือในปีถัดๆไป ก็อาจจะเห็นการค่อยๆขยับหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นของตัวทองคำต่อได้ ก็พูดง่ายๆว่าปีนี้เนี่ยอาจจะขึ้นไม่ไกล เพราะเฟดไม่ได้ลดดอกเบี้ยเยอะเหมือนกับที่ตลาดประเมินเอาไว้ แต่ว่าในปีหน้าหรือปีถัดไปเนี่ยถ้าเฟดยังคงมุมมองเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับ เราก็มองว่าทองคำในปีถัดไปเนี่ยก็ยังมีโอกาสขึ้นไปเหนือระดับ สองพันห้าร้อย เหรียญ อาจจะได้เห็น สองพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานที่จะกลับเข้ามาส่งผลต่อทิศทางราคา ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเฟดไม่ได้ลดดอกเบี้ย สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศเริ่มบรรเทาเบาบางหรือเริ่มคลี่คลายนะครับ ทองคำก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสซึมตัวลง เอ่อ หรือมีลักษณะของการพักฐานได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้นักลงทุนจับตาสถานการณ์ เอ่อ ต่างๆ ซึ่งจะเป็นปัจจัยพื้นฐานกลับมาส่งผลต่อการคาดการณ์แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในช่วงครึ่งปีหลัง หรือในช่วงระยะถัดไปเหมือนกันครับ ระยะสั้นๆเลยเนี่ยเรามองว่าประเด็นความตึงเครียดระหว่างประเทศในตะวันออกกลางเริ่มมีความชัดเจนนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเริ่มคลี่คลายแล้ว ถ้าแนวโน้มหรือสถานการณ์ความตึงเครียดในรัสเซียในตะวันออกกลางนะครับ เกิดประทุหรือเกิดมีความตึงเครียดแบบเหนือความคาดหมายนะครับ เราก็มองว่าเอ่อสถานการณ์ความตึงเครียดดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่กลับมากระตุ้นหรือกลับมาหนุนตัวราคาทองคำให้มีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้เหมือนกัน